สวัสดีครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับช่วงสิ่งดีในสยามฟีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ครับเราจะไปดูกันว่าเขาทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมไทยเราบ้างเดี๋ยวสักครู่ไปพบกับท่านกันเลยครับ
ผมนายแพทย์ธงชัย ตรีวิบูลย์วณิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์วันนี้คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือที่เรียกว่ากพร.ได้เข้ามาประเมินผลงานนวัตกรรมชิ้นนี้ แล้วก็ ให้รางวัลแผ่นรองฝ่าเท้าเพื่อผู้ป่วยที่มีเท้าผิดรูปแล้วก็เป็นรางวัลดีเด่นในระดับชาติซึ่งผมเองและทีมงานมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ทางกพร.ได้ให้รางวัลนี้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์และผมคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ร่วมกันที่วันนี้โรงพยาบาลสุรินทร์ก็ถือเป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์ที่จะเข้าไปรับรางวัลกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในวันที่ 16 ธันวาคมและความสำเร็จของการที่เรามีแผ่นรองเท้าต่างๆเนี่ยต้องขอขอบพระคุณคุณหมอพันวดีในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน เวชศาสตร์ฟื้นฟู
แพทย์หญิงพันวดีสารวนางกูลหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะสำหรับแผ่นรองเท้าโรงพยาบาลสุรินทร์ที่ได้ส่งประกวดในแง่ของนวัตกรรมนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลดีเด่นของกพร.นี้เราเสนอในแง่ของการใช้วัสดุจากท้องถิ่นโดยใช้ยางพาราซึ่งเป็นที่แรกในประเทศที่ได้นำมาใช้นะคะซึ่งผู้รับบริการเนี่ย พอใจมากนะคะและมีผู้รับบริการมากขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับโรงพยาบาลสุรินทร์นั้นเรามีการบริหารงาน โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน นั่นก็คือทุกระดับของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสุรินทร์จะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารผมเองได้มอบหมายให้ทีมงาน ทุกภาคส่วนได้ไปทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อมาใช้ในการบริหารได้มีการกำหนดกรอบวิสัยทัศน์ว่า เราจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ชั้นนำ คุณธรรมเป็นเลิศ คำว่าโรงพยาบาลศูนย์ชั้นนำหมายความว่าวันนี้ พวกเราชาวโรงพยาบาลสุรินทร์และเครือข่าย จะพยายามนำระบบบริการสุขภาพที่ดีที่สุดมามอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ก่อนใครอื่นในประเทศไทย
คุณผู้ชมครับในวันนี้ช่วงสิ่งดีในสยามได้หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฟิกก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ